เรียบร้อยโรงเรียนจีน ญี่ปุ่นอัด 7-0 ศึกคัดฟุตบอลโลกรอบ 3 การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกวันที่ 5 กันยายน 2567 เวลา 17:35 นาทีญี่ปุ่นสีน้ำเงิน จีนสีขาวที่สนามไซตามะญี่ปุ่น เปิดเกมครึ่งแรก มาทารุเอนโดโหม่งเข้าประตูไปในนาทีที่ 12 ญี่ปุ่นพับสนามเล่น คารุมิโตมะโหม่งเข้าทำประตูนาทีที่ 45+2 จบที่ 2-0 ครึ่งหลัง มินามิโนะยิงจากมุมขวา 3-0 ต่อมา มินามิโนะลากลูกไปยิง 4-0 คูโบะส่งลูกให้อิโตะยิงแฉลบกองหลังเข้าไป 5-0 อิโตะโยนลูกไดเซนไมอิดะโหม่งเข้าไป 6-0 นาทีที่ 90+7 คูโบะยิงเข้าไป 7-0 ประตูหวังต้าเล่ยของจีนรับเละ 0-7 เฟอร์นันดินโย อาลันสองตัวโอนไม่ได้ช่วยอะไร อูเล่ยดาวยิงก็ไร้ความหมาย